สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ ชาว YouTube มื้อนี้ครับ พอดี มาจากป่าปึกเอือครับแวะผ่านมามาเบิ่งป่ากะลุง ที่แรกว่าแต่แม่นสิมาพ้อรถปลูกครับ รถยังนั่งนั่งปลูกนะครับ ใส่หางปลูก ปลูกมันครับ พอดีก็เลยมาบ่มีเราบอกว่ารถใหญ่บ่ทันแล้วครับ ก็เลย เอารถน้อยยกก่อนครับ บ่ตาคันใหญ่บ่อยู่ครับ ผานบ่ทันแล้วก็เลยอันนี้มาเอา คูโบต้าห้าสิบแรงก่อนครับ เอายกล่อง แต่ว่าตัวนี้ครับยกล่องแบบฝังปุ๋ยเลยครับ ยกฝังพร้อมก็พื้นที่ตรงนี้ประมาณยี่สิบไร่ครับ พื้นที่ยี่สิบไร่นี่ครับหางฝังปุ๋ยพี่น้อง ผมมาสะดวกดีเลยครับ พ่อลุงเป็นคนขับครับนี่ครับพี่น้องนี่ครับผมมาสะดวกดีพี่น้องแบบนี้ครับมืออาจจะสั่นจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าขากล้องอยู่ในรถครับท่านผมต้องย่างเนาะย่างบ่ทันดอกยกไวหลายครับเป็นรถยกมันครับ คุยพร้อม นี่ครับฝังปุ๋ยแบบนี้พี่น้องนี่ครับนี่ครับผมว่าแบบนี้สะดวกดีครับแต่พอลุงเรียนไวแฮงย่างยังบ่ทันพี่น้องนะครับผมว่าสะดวกดีแบบนี้ครับฝังปุ๋ยลงนะครับ ย่าง ย่างกันเหนื่อยเหมือนกันครับ ระยะทางมันไกลพี่น้องนะครับ มักครับ ผมว่าสิไปเอา รุ่นนี้คือกันครับ ก็ อยากได้ เอ็ม ยู ครับ เอ็ม ยู สี่เก้า แต่ว่าไปไปเบิ่งขนาดแล้วนะครับ ยกร่องมันก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าบัด บัดยาม สิมา ขุดมันนะครับบัดนี้ยาก ยากตอนขุดมันครับพี่น้อง ตอนขุดมันนี่ทรงสิยากจักหน่อยครับ ปุ๋ยสิลงแบบนี้เลยพี่น้องนะครับ นี่เลยครับ สงสัยเพิ่นสิเร่งนะครับเร่ง ให้มันเสร็จ จักครึ่งหนึ่งครับแล้วเราก็ สิแล่นกลับไปเอาหางปลูกครับ เอารถคันเดียวนะครับ ปกติสิใช้รถสองคันนะครับ ใช้ คูโบต้า อ่าเจ็ดห้านะครับ เจ็ดสิบห้าคันหนึ่งนะครับแล้วก็ ตัวนี้สิเป็นรถปลูกนะครับ หกสิบแรงคันนี้เอ้ยห้าสิบแรงคันนี้จะเป็น รถปลูกนะครับ นี่ครับ อืม ผมมัก บ่ต้องหว่านปุ๋ยครับ ที่ผมเฮ็ดนี่หว่านปุ๋ยคักครับ อันนี้ฝังปุ๋ยในตัวเลยครับง่ายดีนะครับ แบบนี้ก็ ผมว่าสะดวกดีครับ ครับพี่น้องคลิปนี้ครับ ก็ทิ้งท้ายไว้ส่ำนี้ล่ะ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้กับผมแล้วก็ทีมงานบ้านเฮา Channel ได้เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆครับสิมี ลงไปเรื่อยๆครับสลับกันกับการเกษตร แล้วก็กินเที่ยวมีซุแนวนะครับฝากไปกับพี่กับน้องนำกันแล้วกันขอบคุณครับ